You won't go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ <laughs> มันฝนตก ออกไปข้างนอกบ่ได้จ้า เลยบ่มีคลิป ก็เลยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับปลา มื้อวานนั่นล้างตู้ปลาเนาะ ต้นไม้มันน้อย ก็เลยไปซื้อต้นไม้มาให้ปลาใหม่จ้า เห็นปลา ก็เลยซื้อมาเพิ่ม <laughs> ปลาน้อย ได้มาหกโต เห็นบ่ คือปลาซิวบ้านเฮาเลยจ้ะ มันได้แต่ตรงไอ้กลางท้องมันมีเส้นสีฟ้าๆ เนาะ งามดี ก็เลยซื้อมาจ้ะ ซื้อมาหกโต เพราะว่าตู้ปลาก้อยมันบ่ใหญ่เนาะ แต่ในนี่มันก็มีตัวนี้ก็สองโตแล้ว อันนี้สีขาวก็อีกสองโต ก็มีสี่โตแล้วเนาะ แล้วอันนี้ตัวหนึ่งนี่ แล้วก็ไอ้ปลาไหลดูดฝุ่นอยู่พื้นอีกสองโตนะจ๊ะ แล้วก็ไอ้ที่ดูด ก็มีปลาไหลดูดฝุ่นอยู่สองตัว อยู่ตรงไหนล่ะ ตรงนี้มั้ง นี่จ้ะ เห็นแต่หัว มีสองตัว ตู้ปลาบ่ใหญ่จ้ะ ก็เลยบ่ได้ซื้อปลามาใส่หลาย ก็ได้ไอ้ตัวนี้ละมาหกตัว กับซื้อต้นไม้มาใส่ให้ใหม่ มันจะอีกตัวหนึ่งเห็นอยู่ใบไม้นะ อันนี้ก็ปลาดูดฝุ่นน้อยจ้ะ ตัว <laughs> เห็นแต่ตา ตัวอันลายๆ ที่มันมีหางสีส้ม แล้วก็เป็นลายๆ อยู่ตรงกลางเนี่ยจ้ะ ตอนซื้อมาตัวน้อยๆ ซื้อมาอันจักโต ว่ามันหกโตคือกันบ่จ้ะ ตายหมด เหลือตัวเดียวละ เหลือตัวเดียวแล้วก็ใหญ่ ตอนซื้อเขาว่ามันบ่ใหญ่แล้วจ้ะ มันบ่ใหญ่ขึ้น มันปลาน้อยเนาะ แต่ว่าก็เอามาเลี้ยง เลี้ยงไปเลี้ยงมาตัวใหญ่ เราเหลือตัวเดียว นอกนั้นตายหมด ตัวสีขาวๆ ตัวไอ้ที่มันเป็นขีดใหญ่ๆ ก็บ่รู้เนาะว่ามันชื่ออิหยัง ขีดใหญ่ๆ สีลายๆ นั่น ตอนซื้อมาก็โตประมาณนี้จ้ะ โตประมาณสีขาว ตอนนี้โตใหญ่แล้ว เริ่มโตใหญ่แล้ว แต่ว่าไอ้นี่เขาว่าถ้าเฮาเลี้ยงดีมันก็สามารถใหญ่ได้ส่ำฝ่ามือพู้นล่ะจ้ะ ใหญ่แล้ว ตู้ปลา ตู้ปลาก็บ่ใหญ่ ก็เลยปลาบ่หลายจ้ะ จ้ะต้นไม้ได้ต้นไม้มาใส่ให้ ซื้อต้นไม้ใหม่มาเปลี่ยน เมื่อวานก็ฝนตกบ่ได้ไปไสก็ได้โอกาสล้างตู้ปลาเลยจ้ะ ล้างแล้วนี่ก็จะเอามาเปลี่ยนต้นไม้ให้
Prutter. Er du glad for at være ude? Okay.
จ้ะนี่เอิ้นหินที่ไปเก็บมาหมดนั่น ใส่
สองก้อน เอายาครับ โอเค sådan som den begynder der. เอาปลาลงละ เอาปวดตีนแล้ว ใบมันหล่นจ้ะใบมันไปไหนมันหล่นไม่ได้ตัดออกโอ๊ยตัดตัดตัด
จ้าทุกคน เอาเปลี่ยนต้นไม้ให้ใหม่แล้ว แล้วก็ไอ้ปลาจ้ะ ปลาไหล ปลาไหลดูดฝุ่นออกมาโชว์หุ่นละ ตัวนี้กำลังรับน้องใหม่จ้ะนี่ ไล่อันนั้น ไล่หยังเขาเอิ้นไล่หยัง ไล่ตอดบ่ ไล่ตอดเขาไปทั่วเลยเนี่ย ขี้ดื้อเนี่ย มันจ้ะ ปลาที่ซื้อมาอยู่ข้างหลังนู่น ไปแอบอยู่ข้างหลังหมดแล้ว